สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนค่ะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ ครูนิวจะพาเด็กๆไปรู้จักกับมาตราตัวสะกดแม่กกสำหรับแม่กกนะคะ เด็กๆทราบหรือไม่ว่าแม่กกเนี่ยมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดบ้าง ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องแม่กก เราไปทบทวนมาตราตัวสะกดที่เราได้เรียนกันไปก่อนหน้านี้ก่อนค่ะ นั่นก็คือมาตราตัวสะกดแม่กง คำที่อยู่ในแม่กงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะเด็กๆ งองูนั่นเอง ต่อไปก็คือมาตราตัวสะกดแม่กม คำที่อยู่ในแม่กมก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ มาตราแม่เกยล่ะคะเด็กๆ มาตราตัวสะกดแม่เกยมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ ใช่แล้วค่ะ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเอง และอีกหนึ่งมาตราที่เราได้เรียนกันไปแล้ว นั่นก็คือ มาตราตัวสะกดแม่เกิลสำหรับมาตราตัวสะกดแม่เกิลนะคะ ก็คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่เด็กๆสังเกตนะคะ มาตราตัวสะกดทั้ง 4 มาตรานี้ จะมีตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งเราจะเรียกว่าตัวสะกดตรงตามมาตรา แต่วันนี้นะคะมาตราตัวสะกดแม่กกจะยากขึ้น เพราะมาตราตัวสะกดแม่กกเนี่ยจะมีตัวสะกดที่เพิ่มมากขึ้น แต่ก่อนอื่นครูนิวให้เด็กๆทายกันก่อนค่ะว่า มาตราตัวสะกดแม่กกเนี่ยมีตัวอะไรเป็นตัวสะกด เด็กๆพอจะทายได้ไหมคะ เอครูนิวได้ยินเสียงเด็กๆตอบว่ามีกอไก่เป็นตัวสะกด ได้ยินเสียงมาจากทางบ้านเลยนะคะคำที่อยู่ในแม่กกก็คือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะครูนิว คำตอบที่เด็กๆตอบมาเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องนะคะคำที่อยู่ในแม่กกคือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกด แต่ยังไม่ถูกต้องทั้งหมดสำหรับตัวสะกดในมาตราแม่กกไม่ได้มีแค่กอไก่เพียงตัวเดียวเหมือนกับแม่กง แม่กม แม่เกยแล้วก็แม่เกิลที่เราเคยเรียนกันไปก่อนหน้านี้ที่มีตัวสะกดเพียงแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะเด็กๆ แม่กกเนี่ยมีตัวสะกดหลายตัวเลยนะคะ ซึ่งคำที่อยู่ในแม่กกคือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง กอไก่รอเรือ คอควายรอเรือเป็นตัวสะกด แต่ทุกคำล้วนแล้วแต่อ่านออกเสียงเหมือนกับกอไก่สะกดทั้งสิ้นเลยค่ะเด็กๆสำหรับทุกคำเลยที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดเนี่ยเราจะเรียกว่าตัวสะกดตรงตามมาตรา แต่เมื่อสักครู่ครูนิวบอกว่าแม่กกเนี่ยไม่ได้มีตัวสะกดเพียงแค่กอไก่ตัวเดียวใช่ไหมคะเด็กๆยังมีตัวสะกดตัวอื่นๆอีกนั่นก็คือขอไข่คอควายคอระฆังกอไก่รอเรือคอควายรอเรือ คำที่มีตัวอักษรเหล่านี้เป็นตัวสะกดนะคะเราจะเรียกว่า คำที่เป็นตัวสะกดแบบไม่ตรงตามมาตรานั่นเองแต่ทุกคำจะออกเสียงเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะสำหรับตัวอย่างคำที่อยู่ในแม่กกคำแรกนะคะนั่นก็คือคำว่าลูกคำว่าลูกนะคะเด็กๆสังเกตตัวสะกดคือตัวอะไรคะ คือตัวกอไก่นั่นเอง คำว่าลูกอ่านว่าลูก สังเกตนะตัวสะกดที่เป็นกอไก่เราจะเรียกว่าตัวสะกดตรงตามมาตรา นะคะต่อไป คำที่อยู่ในแม่กกอีกหนึ่งคำนั่นก็คือคำว่า ปากนั่นเองคำว่าปากเป็นตัวสะกดตรงตามมาตราไหมคะเด็กๆใช่แล้วคำว่าปากสะกดด้วยพยัญชนะกอไก่ซึ่งเป็นตัวสะกดตรงตามมาตรานั่นเองเราจะอ่านว่าปากนะคะมีกอไก่เป็นตัวสะกดคำต่อไปคือคำว่า ราก รากก็คือส่วนที่อยู่ด้านล่างสุดของต้นไม้เด็กๆเห็นไหมคะ รากอ่านว่า รากคำนี้ก็เป็นคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งคำค่ะเด็กๆคำนี้คือคำว่าอะไรคะ คำว่าพริกนั่นเองคำว่าพริกอ่านว่าพริกซึ่งก็เป็นตัวสะกดตรงตามมาตราเช่นเดียวกัน แต่เด็กๆไปดูตัวอย่างคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะแต่วิธีการอ่านเราจะอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดเช่นคำแรกคำว่าเลขคุณนิวเคยเห็นเด็กๆใช้คำนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะคำว่าเลขเนี่ยอ่านว่าเลขเด็กๆสังเกตนะคะคำว่าเลขมีขอไข่เป็นตัวสะกดเวลาเราเขียนเราเขียนขอไข่เป็นตัวสะกดแต่เวลาเราอ่านออกเสียงอ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไรสะกดเลยคะ ใช่แล้วค่ะ อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดเลย ซึ่งคำว่าเลขเนี่ยเราจะเรียกว่าตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานั่นเอง ไปดูตัวอย่างคำต่อไปที่เด็กๆอาจจะคุ้นเคยกัน นั่นก็คือคำว่าสุนัข คำว่าสุนัขมีขอไข่เป็นตัวสะกด เวลาเราเขียนเราจะใช้ขอไข่ใช่ไหมคะเด็กๆ แต่เวลาเราอ่านคำว่าสุนัขอ่านว่าสุนัข เวลาเราอ่านคำเนี่ย ถึงแม้ว่าคำว่าสุนัขเราจะเขียนด้วยขอไข่ แต่เวลาอ่านเราจะอ่านออกเสียงเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกดเลย เห็นไหม เด็กๆสังเกตนะ ไปดูคำต่อไปค่ะ ก็คือคำว่าสุข หรือว่าความสุขนั่นเอง คำว่าสุขก็มีขอไข่เป็นตัวสะกด แต่เวลาเราอ่านออกเสียงเหมือนมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ กอไก่นั่นเอง คำว่าสุขอ่านว่าสุข ไปที่คำต่อไปค่ะ คำนี้คือคำว่าโชค ชอโอคอโชค เวลาเราเขียนเราจะใช้คอควายเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆเขียนคำว่าโชคดี โชคร้าย แบบนี้เราจะใช้คอควายเป็นตัวสะกด แต่เวลาเราอ่านออกเสียง อ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไรเป็นตัวสะกดเลยคะ เหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดเลย คำว่าโชค อ่านว่าโชคนะคะ อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด แบบนี้เราเรียกว่าตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ ตัวอย่างคำต่อไปคำนี้คือคำว่าโรค คำว่าโรค อ่านว่าโรค เวลาเราเขียนเราใช้คอควายเป็นตัวสะกด แต่เวลาเราอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดเลยค่ะ คำว่าโรคเนี่ยก็หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเชื้อโรคต่างๆนะคะ เด็กๆ ส่วนคำนี้เด็กๆเคยเจอในวิชาภาษาไทยของครูนิวเลย นั่นก็คือคำว่าประโยคนั่นเอง คำว่าประโยคมีคอควายเป็นตัวสะกดเวลาเราเขียนใช่ไหมคะ แต่เวลาเราอ่านคำว่าประโยค อ่านว่าประโยค เห็นไหม อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดเลย ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่มีคอระฆังเป็นตัวสะกด นั่นก็คือคำว่าเมฆ คำว่าเมฆ อ่านว่าเมฆ เมฆในที่นี้ก็คือก้อนเมฆนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คำนี้ก็คือคำว่าจักร คำว่าจักร อันนี้อาจจะหมายถึงจักรเย็บผ้านะคะ เด็กๆ มีกอไก่รอเรือเป็นตัวสะกด แต่เวลาอ่านออกเสียง ก็อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ คำว่าจักร อ่านว่าจักร เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลย อีกหนึ่งตัวอย่างที่ครูนิวจะยกให้เด็กๆดูวันนี้ก็คือคำว่าสมัคร คำว่าสมัครมีคอควายรอเรือเป็นตัวสะกด คำว่าสมัครอ่านว่าสมัคร เห็นไหมคะ เวลาเราอ่านออกเสียงก็เหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นเด็กๆจะสามารถสรุปได้ว่าคำที่อยู่ในแม่กกเนี่ยก็คือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง กอไก่รอเรือ คอควายรอเรือเป็นตัวสะกด แต่เวลาอ่านออกเสียง เราจะอ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ เยี่ยมมากเลย เราจะอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเอง ถ้ามีกอไก่เป็นตัวสะกด เวลาเราเขียนแล้วเราใช้กอไก่เป็นตัวสะกดเนี่ย เราจะเรียกว่าตัวสะกดตรงตามมาตรา ส่วนถ้ามีขอไข่ คอควาย คอระฆัง กอไก่รอเรือ คอควายรอเรือเป็นตัวสะกดเนี่ย เราจะเรียกว่าตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา เด็กๆจำให้ดีแล้วก็ฝึกทบทวนบ่อยๆ เด็กๆจะอ่านและเขียนได้คล่องมากยิ่งขึ้นค่ะ คำเหล่านี้เด็กๆสามารถเจอได้ทั้งในบทเรียนแล้วก็ในชีวิตประจำวันเลยนะ ทีนี้หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องมาตราแม่กกกันไปแล้วเนี่ย เด็กๆมาช่วยครูนิวหาคำที่อยู่ในแม่กกกันดีกว่าค่ะ ว่าคำไหนคือคำที่อยู่ในแม่กก เด็กๆสังเกตนะคะ ครูนิวมีคำให้เด็กๆ2คำ นั่นก็คือคำว่านก แล้วก็คำว่ากา ทั้งสองคำนี้ล้วนแล้วแต่มีกอไก่ผสมอยู่ในคำด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าเด็กๆทราบไหมว่ากอไก่ตัวไหนที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด เก่งมากค่ะ คำที่หนึ่งนั่นเอง นั่นก็คือคำว่านก สังเกตนะคะว่ากอไก่ที่อยู่ในคำว่านกเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นคำว่านกจึงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กก แต่กอไก่ในคำที่สองก็คือคำว่ากาเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด แต่ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น เพราะฉะนั้นคำว่ากาจึงไม่ได้อยู่ในแม่กกนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆคนไหนจำได้บ้างคะว่าคำว่ากาเนี่ยอยู่ในมาตราอะไร เก่งมากเลยค่ะ อยู่ในมาตรากอกานั่นเอง ซึ่งมาตรากอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะเด็กๆ ไปดูคำต่อไปค่ะ ให้เด็กๆช่วยครูนิวหาคำที่อยู่ในแม่กกค่ะ ระหว่างคำว่ากบ หรือคำว่าตาก คำไหนที่อยู่ในแม่กกคะ เก่งมากๆเลยค่ะคำว่าตากนั่นเอง เพราะกอไก่ที่อยู่ในคำว่าตากเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะครูนิวมีคำให้เด็กๆอีก2คำ นั่นก็คือคำว่าผักกับคำว่าไกล คำไหนนะที่กอไก่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ใช่แล้วค่ะคำว่าผักนั่นเอง เด็กๆคะคำว่าผักเนี่ยเป็นตัวสะกดแม่กกแบบตรงมาตราหรือไม่ตรงมาตราคะ เยี่ยมที่สุดเลยแบบตรงมาตรานั่นเอง ตรงตามมาตราเลย เวลาเขียนก็เขียนด้วยกอไก่นะคะ เด็กๆมาดูข้อนี้กันดีกว่าค่ะครูนิวมีคำว่า6กับคำว่ากลัว คำไหนที่อยู่ในแม่กก เด็กๆสามารถตอบได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะคำว่า6นั่นเองคำว่า6สะกดว่าหออกก6ซึ่งคำว่า6เนี่ยมีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ เป็นคำที่อยู่ในแม่กก ไปดูอีกหนึ่งข้อค่ะคำว่าแกงกับคำว่าเด็ก นักเรียนตอบได้ไหมคะว่าคำไหนที่อยู่ในแม่กก เราไปดูคำแรกก่อนดีกว่าค่ะคำว่าแกงเนี่ยกอไก่ที่อยู่ในคำว่าแกงทำหน้าที่เป็นตัวสะกดหรือเปล่าคะเด็กๆ ไม่ใช่นะคะกอไก่ที่อยู่ในคำว่าแกงเนี่ยทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น ส่วนกอไก่ที่อยู่ในคำว่าเด็กทำหน้าที่เป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นข้อไหนคะเด็กๆที่อยู่ในแม่กก ใช่แล้วค่ะคำว่าเด็กนั่นเอง แล้วเด็กๆตอบได้ไหมว่าคำว่าแกงเนี่ยอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไร เก่งมากๆเลยแม่กงนั่นเอง มีงองูเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เนี่ยหลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กกไปแล้ว ครูนิวมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำนะคะ วันนี้เราจะทำกันในสมุด ให้เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียนหัวข้อว่ามาตรากกนะคะ หรือว่าแม่กกนั่นเอง แล้วก็เขียนคำชี้แจงจงแต่งประโยคจากคำมาตรากก วันนี้ครูนิวมีแค่3ข้อ ให้เด็กๆฝึกแต่งประโยคจากคำที่คุณครูกำหนดให้ มี3ข้อด้วยกัน เด็กๆช่วยครูนิวอ่านหน่อยค่ะ ข้อที่1คือคำว่าอะไรคะ คำว่าตาก ตอากอตาก คำที่2คือคำว่าอะไรคะ คำว่า เชือก ชอเอือกอเชือก และคำที่ 3 คือคำว่า พริก พอรออีกอพริก ให้เด็กๆนะคะ แต่งประโยคจากคำที่คุณครูกำหนดให้ทั้ง 3 คำนี้ให้เรียบร้อย เขียนลายมือให้สวยงาม เสร็จแล้วขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนชื่อ นามสกุล ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูใน Google Classroom นะคะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กกอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนนะคะสำหรับวันนี้ครูนิวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ